Topic เด่นเม้นกระจาย สนับสนุนโดยโรงแรม วี ซี พัทยา โทโมเอะ Intensive Facial Gel โทโมเอะ Pure Vitality Beauty for Everyone
และ Grab a Bite Cafe ใน วี ซี Resident ติดมศรีปทุม
ครับอ่ะ
มาถึง topic เด่นแม่งกระจายของเราในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับเป็นเรื่องของการนอนนั่นแหละเพราะนั้นเนี่ยให้ทุกคนมารีวิวที่นอนตัวเองดีกว่านะครับบนที่นอนของคุณมักจะมีสิ่งของอะไรบ้างมันแตกต่างจากที่นอนคนอื่นยังไงฮะรีวิวที่นอนตัวเองกันมาหน่อยนะครับย้ำนะบนที่นอนของคุณมักจะมีสิ่งของอะไรบ้างแตกต่างจากคนอื่นยังไงมารีวิวที่นอนตัวเองกันหน่อยนะครับบางคนมีอย่างอื่นนอกเหนือจากหมอนนอกเหนือจากผ้าห่ม
อือหือ
เยอะแยะหลายสิ่งอย่างเพราะว่าบางคนทำกิจกรรมหลายอย่างบนที่นอน
อ่าใช่
รวมไปถึงกินข้องกินข้าวก็เคยมาแล้วขนมขนมก็กินมาแล้ว
มีมีมี อ่าฮะ
แบบนี้เพราะนั้นเนี่ยเล่ามานะครับส่งมาทาง ไลน์ Official เราที่ แอท Sunshine Radio นะครับเดี๋ยวเราจะรออ่านข้อความของคุณ Morning คุณพริกไทยด้วยจ้า
Morning ค่ะคุณแบงค์กริด Morning คุณผู้ฟังด้วยค่ะ
อ่ามาเจอกันเช้าวันพุธแบบนี้นะครับ topic เด่นเม้นกระจายนะดูข้อความ
น้องเพชรแซวมานะ น้องเพชรแซวมาบอกว่าอะไรนะ
เอ่อ วันนี้เรา beyond ไปจนถึง
เอ่อ topic เราเนี่ย
เรื่อง
beyond ไปถึงบนที่นอนแล้ว
เออ
นะจ๊ะ
อ่ะก็แล้วแต่วันบางทีก็เอาเรื่องใกล้ๆตัวนี่แหละมาคุยกันเป็นเรื่องที่แบบไม่ค่อยใครใครมาเปิดประเด็นคุยกันเรื่องที่นอนนึกออกปะ
อือหือ เออ ไม่ใช่ใครไม่ใช่แค่ใครสักคน
เออ
ไม่ใช่แค่ใครก็ได้อ่าย
จืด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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวดนตรีจะมานะเธอระวังก่อน
<laughs> แต่ก็ตอบมานะน้องเพชรนะก็บอกว่าบนที่นอนเพชรก็มีหมอนหนุนสามใบหมอนข้างสองกลิ้งไปซ้ายก็กอดซ้ายกลิ้งไปขวาก็กอดขวา
อืม ใช
ใต้หม่อนมีพระปางห้ามญาติบทสวดคาถาชินบัญชรแล้วก็ชายผ้าถุงคุณยาย
<laughs> โอ้
แตกต่างจากคนอื่นไหมไม่รู้แต่แตกต่างจากคนมีคู่แน่ๆค่ะเพราะว่าไม่มีคนข้างๆว้าย
ว้า โอ้
tie-in นะเราอ่ะ
มีพระมีอะไรอย่างนี้
ชายผ้าถุงของคุณยายอยู่
เออคือน้องเพชรได้เป็นคนกลัวผีถูกไหมล่ะเออก็เลยต้องมีพระมีอะไรอะไรแบบนี้
อืมอืมเขาเคยบอกมา ได้ผลไหม ถ้าได้ผลจะทำบ้าง
คุณจักบอกว่าไม่มีอะไรพิเศษเลยครับมีแต่คนข้างๆที่นอนด้วยกันอยู่ทุกวัน
อ่า
แล้วก็คือก็คือขิงทำไม
เออ ฉันเบ้ปากเลยนะฉันอ่านข้อความนี้ฉันเบ้ปากเลยนะ
พี่พี่ พี่แจ็ค พี่แจ็คขิงเราทำไม
คุณจัก
ขิงเราทำไมขิงน้องเพชรด้วยจ้ะพี่แจ็คขิงน้องเพชรด้วยไม่มีบนที่นอน
เออ ก็คือวันนี้นะข้อความคุณจักชนะไปแล้วอะ
ชนะแล้วชนะตั้งแต่
เออชนะตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้วอะ
โอ้โหชนะตั้งแต่ชั่วโมงแรกเลย
ชนะสยบราบคาบเลยนะ
ฉันหมดกำลังใจอ่านข้อความต่อเลยนะ
เออฉันแบบฉันเคลียร์ข้อความเลยดีกว่าวันนี้ไม่ต้องอ่านแล้ว
ฉันท้อแท้มาก
อารมณ์เสีย
<laughs> อะไรอ่ะเอออ่ะของพี่อู๊ด
มาดูพี่อูดกันพี่อูดบอกว่าบนที่นอนก็มีหมอนสองหมอนข้างหนึ่งผ้าห่มหนึ่งแล้วก็ผ้าห่มผืนเล็กอีกหนึ่ง
เออ
ผ้าผืนเล็กจะเอาไว้กอด
โอ้
แต่ว่าหมอนข้างวางไว้เฉยนะ
ครับผม เออแปลกอะ
เออเวลาพลิกตัวผ้าห่มผืนเล็กจะตามไปด้วยตลอด
อ่า
พันกันอีลุงตุงนางส่วนหมอนข้างก็เอาไว้ก่ายไว้รองขา
เออ
ชอบกอดผ้าห่มมากกว่ากอดหมอนข้างค่ะอ๋อ
อ๋อเออว่าจะมีคนแบบนี้อยู่กอดกอดผ้า
มีมีมี อือฮะอืม
ผ้ากอดยังไงเธอ
มันมันก็เป็นปั้นๆไงภาพต้องแบบอ้วนๆหน่อยฟูๆหน่อย
จับ จับไว้หรือยังไงอ่ะ
เออก็แบบกอดแหละก็เกาะก็อืมพันพันอ่ะเออ
อ๋ออยู่ในอ้อมแขนอะไรอย่างนี้เหรอเออไม่ค่อยอินกับการกอดผ้ากอดอะไรเออแต่ว่าหมอนไม่กอดแน่ๆกอดหมอนเอากอดคน
ใช่ใช่ อืม
Sunshine Radio. Good life, good music.
มาดูข้อความคุณตั้มดีกว่าฉันชอบมาก
อ่ะยังไงต่อ เออ
คุณตั้มนะคะบอกว่ามีแต่ขวดนมผ้าเน่าแล้วก็ตุ๊กตาของน้องคีนครับ
โอ้ธรรมดาเป็น
<laughs> ฉันนึกภาพออกเลยอะผ้าลูกอ่อนก็อย่างเงี้ย
เราเป็น daddy อะหนู
อืมแล้วกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นเด็กแล้วก็กลิ่นนมอยู่อย่างนั้นน่ะ
กินเด็ก เออ
อบอวลอยู่ในห้องนั้นน่ะ
เออจะได้กลิ่นแบบนั้นตลอดนะครับ
อ่าเพราะ ผ่านจุดนั้นมาแล้ว
อืม
<laughs> ผ่านจุดนั้นมาแล้ว
อ่ะมีอีกไหมฮะมีอีกไหมฮะ
โอ้ยเยอะแยะเราเนี่ยข้อความส่งมาเยอะแยะเลย
จริงเหรอเรื่องที่นอนนะเรื่องบนเตียงทุกคนชอบนะฮะ
อ่า
อ่ะเรามา
ต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วย
คุณอะไรฮะ
คุณปูลมวรุณ
คุณปูลมต้อนรับคุณปูลมด้วยพี่ปาทำหน้าที่ต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วย
นะ อ่าคุณปูลมบอกว่าบนที่นอนใต้หมอนมีผ้าขนหนูที่เคยเช็ดเท้าคุณแม่ค่ะอ๋อ
อ๋อ
น่ารักจังเลย
ทุกคนโอ้แบบมีแบบเป็นของคุณแม่ของอะไรอย่างนี้เออ
อื มคุณสกายไลน์ค่ะบอกว่าจะมีที่นอนเฉพาะของน้องหมาวางอยู่ข้างๆค่ะ
อ๋อนอนกับหมา
เป็น dog lover
อ๋อ
แต่ว่าจะเป็นที่นอนไงแต่มีหมาหรือเปล่าว่ากันอีกทีหนึ่งว่าหมาจะนอนหรือไม่นอนนอนไหมต้องนอนสิเอาที่นอนหมาขึ้นมาอยู่บนเตียงเราเลยเหรอคุณสกายไลน์
อ่า แสดงว่าน้องนอนกับเรา
อืมอืม
เออเพราะบางคนนอนกับน้องจริงน้องหมานอนจริงเออเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าไม่ได้เอาที่นอนขึ้นมาก็มานอนบนเตียงด้วยกันเลยอะไรเงี้ยเออ
อ่าฮะ อือหือ อ่ะคุณนุ่นค่ะคุณนุ่นบอกว่า
โดนลมคุณผู้ฟังไม่ได้โดนอย่างอื่นหรอกค่ะ
คุณ
ต่อจ้าต่อจ้า
คุณนุ่นบอกว่าไม่ต่างเท่าไหร่ค่ะมีหมอนสองใบไว้รองหัว
เออ อืม
หมอนใบเล็กสองข้างเอาไว้กอดแล้วก็ตุ๊กตาตัวหนึ่งค่ะอ่า
อื
แบบนี้นะคะ
ม ทุกคนมีตุ๊กตาเออ
ใช่ทุกคนจะมีตุ๊กตาส่วนคุณมดค่ะบอกว่ามีของมีของเล่นลูกชายค่ะสลับกันไปลูกบนเบอ่าอะไรอะลูกบนเบเบลด
อ่ะ เบเบด อืม
รถพับกระดาษการ์ดอูโน่แล้วแต่ช่วงไหนอินอะไร
<laughs>
<laughs> การ์ดอูโน่รักคุณก็เล่นคุณมดไม่เข้าใจเหมือนกันว่าวางไว้ใกล้ๆตอนหลับจะเอาเข้าไปเล่นในฝันด้วยไหม
เออ งงไหม
<laughs> เออจริงจริงจริง
งงไม่ตอนตอนเด็กเราก็เป็น
ใช่ไหมเป็น
ของเล่นน่ะ
อืมไม่นะ
ของเล่นนอนกับของเล่นทุกวันงงเหมือนเออเราเรามือจะเอาไปเล่นด้วยไหม
เออ เออเด็กชายละคุณเนี่ยเอออินอันไหนช่วงไหนอินอะไรนางก็จะเอาไปนอนด้วย
ใช่ไหม เอาไปนอนด้วย
อืม
นี่รถรถอะไรก็เอาไปนอนด้วยหมดน่ะ
แล้วฉันเคยเห็นคลิปไวรัลอ่ะเด็กผู้หญิงคนนึงได้จักรยานอ่ะ
อืม นอนกับจักรยาน
<laughs> แล้วนอนจักรแล้วจักรยานไปนอนด้วย
เธออยากนอนด้วยได้ก็
จักรยานเป็นคันอ่ะแก
เธอฉันก็อยากจะแบบทำอย่างนั้นเหมือนกันนะตอนได้จักรยานน่ะอยากจะเอาไปนอนด้วย
<laughs> ยายดึงผมเธอแน่
<laughs> ใจฉันโดนดึงผมไม่ไหวโดนยื้อยื้อดึงถึงหัวไม่ไหวแน่ๆนอนเออแต่คือเด็กอ่ะเราเห่อของเนาะเราก็แบบชอบอะไรแล้วก็อยากแบบตื่นมาก็อยากเห็นแล้วอ่ะอยากจับอยากสัมผัสอยากอยู่ใกล้อย่างเงี้ยเราเห่อของไงเออประมาณนั้นนะฮะ
เออ เออ อือหือ อืม อืม
Good life, good music.
คุณแพนค่ะคุณแพนบอกว่าไม่รู้แปลกไหมแต่มียาดมประมาณสี่แท่งอยู่บนที่นอน
อ่าคุณแพนบอกว่า ทำไมอ่ะ
แปลกนะ แปลกนะ
เออ
ไม่รู้ว่ามีทำไมเยอะแยะเหมือนกันค่ะ
เออ
มีสี่แท่งเลยนะยาดม
จริงๆอ่ะเราหาไม่เจอแหละบนที่นอนนะเราก็เอาแท่งเอาแท่งใหม่ไปแท่งใหม่ก็หาไม่เจออีก
อืม เออ เอาแล้วแท่งเก่าค่อยๆโผล่มาเรื่อยๆ
เออก็ค่อยๆโผล่มาสักพักก็คือนอนจมกองยาดมอยู่นะฮะเลย
อืม
<laughs> เป็นแบบนั้น
ทำไมก่อนนอนหลับต้องดมยาดมด้วยเหรอคุณแพนติดยาดมป่ะ
เอ้าบางทีก็เหมือนเธอนี่ไงจมูกตันเอยอะไรเอยผมก็เคยนะเอาจะเอายาดมอ่ะที่มันเป็นน้ำน้ำอ่ะสูตรมันนะสูตรน้ำน้ำ
อ่า อ่าฮะฝั่งฝั่งน้ำอืม
เออแล้วก็จิ้มเข้าไปในรูจมูกแล้วก็นอนเย็น
เย็นไปอันนั้นน่ะแซ่บ
ชอบมากฟิน
ฉันทาวิก
แต่ถามว่าช่วยได้ไหมก็ไม่นะแต่ว่าเย็นไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะมาอีกข้อความหนึ่ง
ไม่ได้ อื ม เออ คุณดุงค่ะ บอกว่าที่นอนก็จะมีหมอนหนึ่งใบค่ะ ไม่ชอบหมอนข้างรู้สึกเกะกะเตะตกเตียงตลอด
อืม อ่า
ตุ๊กตาหมาหนึ่งตัวแล้วก็แมวจริงๆหนึ่งตัว อ่า
แต่แมวไม่โดนเตะหนอเตะหมอนข้าง
แมวโดนเตะ แมวก็ลองเตะสิยันห้าแถวก็มาไง มาดูข้อความกันค่ะคุณคะค้างอยู่เยอะเลย
มา อืม
สวัสดีพี่พาดด้วยค่ะ
Morning ครับ
พี่พาดบอกว่า topic เข้าห้องนอนคุยเรื่องบนเตียงนะคะวันนี้
ฮ่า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 
<laughs> หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยก็ตามเข้าห้องน้ำไปแล้ว
ครับ
เมื่อวานนี้คุณทำอะไรในห้องน้ำใช่ไหมกิจกรรมกิจกรรมทำในห้องน้ำนะคะ
เมือง ใช่ ใช่
วันนี้มาบนเตียงนอนบ้าง
อืม
เตียงนอนพี่พาดเนี่ยมียาดมน้ำไว้ดม
เห็นไหม
แล้วก็ทาก่อนนอนค่ะเพราะว่าติดกลิ่นแล้วก็ชิน
อืม
แล้วก็มีไฟฉายเล็กๆค่ะเอ่อติดไว้เผื่อกลางดึกดิ้นเสียงอะไรนอกบ้านก็จะหยิบมาใช้ค่ะ
อืม ไฟฉายอะ
เอ้ยเอ้ยมีมีพริกไทยก็มี
ไม่ฉันนึกถึงสมัยตอนเด็กๆอะ
ทำไมอ่ะ
นอนกับตากะยายใช่ไหม
อืม
ตากะยายต้องมีไฟไฟฉายอยู่ข้างเตียงนะทุกวันนะข้างที่นอนทุกวันเป็นเรื่องปกติ
อืม อือหือ อืม
เออเออเพราะมีเสียงอะไรกลัวกับก็เปิดไฟฉาย
เออ
เลยนึกถึงย้อนมาถึงตอนเด็กเนี่ยเธอเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วแหละคนที่ไม่ค่อยพกไฟฉายอะไรกันน่ะ
อือหือ อือหือ อืออืออือ
เออเพราะเรามีมือถือไงนึกออกไหม
เออโทรศัพท์มือถือ
อื ม
Good life, good music.
พี่หนูปาค่ะบอกว่าก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษค่ะ
อืม
เหมือนที่นอนคนอื่นข้างๆที่นอนก็จะมีน้ำหนึ่งแก้วเอาไว้จิบก่อนนอน
อืม อืม เออ
แล้วตอนเช้าหลังจากตื่นนอนปุ๊บ ต้องได้จิบน้ำสักสองอึก
อืม
มีสเปรย์พ่นฆ่าเชื้อในลำคอ
อ่า
เผื่อเวลากลางดึกรู้สึกเจ็บคอระคายคอก็จะใช้
ครับผม
มีวิกสำหรับทาจมูก
อืม
ทาคอทำให้นอนหลับสบายค่ะ
อืม
ส่วนบนที่นอนก็จะมีหมอนหนุน หมอนรองหมอนที่หนุน
อืม
หมอนใบเล็กๆ นิ่มๆสำหรับกอด หมอนสำหรับรองขา
อืม
แต่พี่ไม่มีหมอนข้างนะคะ สมัยเด็กๆ
อืม
พี่เคยมีพอโตมาก็เลิกใช้ นอกจากนั้นก็จับตุ๊กตาน้องอุ่นใจที่เพื่อนให้มา
อืม อ่า
มีผ้าห่มขนอะไรไม่รู้นะ สาวซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด
อ๋อ
หนาวห่มอุ่น ร้อนห่มก็เย็นใช้มาหลายปียังดีอยู่เลยค่ะแล้วก็มีผ้านวมอีกสองผืนพับวางอยู่ปลายเท้าไว้สำหรับ
อืม อืม อ๋อ
เท้าแทรกตรงกลางอุ่นเท้าดี
เลิศ
และที่สำคัญที่นอนพี่ต้องมีคราบน้ำลายของพี่ค่ะ เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของที่นอนอย่างแท้จริง
<laughs> เราเราจำเป็นต้องเล่าไหมข้อนี้เธอ
เออ แล้วก็เป็นเครื่องการันตีว่าจะไม่มีใครกล้ามานอนบนที่นอนของเราได้
ใครจะไปกล้าล่ะพี่ปลา
อืม เหมือนเป่าตุ้งสมัยหนุ่มๆเนี่ยเขาก็ทำ marking อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ะพี่ปาแบบมีความ marking บนที่นอนของตัวเองด้วย คุณมดบอกว่าหมอนห้าใบตุ๊กตาอุ๋งอุ๋งหนึ่งตัวยาดมสองหลอด
โอ้โห
แท็บเล็ตอ่านนิยายแล้วก็โคมไฟอ่าา
เออ โอ้มีอันนี้ยาดมทุกคนต้องมีเหรอหรือยังไง
เออ นี่นี่แบบ Amazing นี่เปิดโลกฉันมากเลยนะ เป็นเรื่องที่แบบ
ทุกคนมียาดม
อ้าวทุกคนมียาดมเหรอ ซึ่งฉันไม่มียาดมนะ
ไม่ คืออย่างผมอะผมมีเป็นวาเป็กที่เป็นลูกกลิ้งอะเหมือนของคุณอย่างเงี้ยคุณมีอันนี้ใช่ไหม
อือหือ อ่าฮะ ไม่มีไม่มีที่บ้านหัวนอนไม่ไม่วางนะ
อ๋อเหรอเออ
ก็วางอยู่ในตู้ยา
เออผมจะมีไอ้แบบเนี้ยลูกกลิ้งแสดงว่าการมีสิ่งเหล่านี้ไอ้พวกยาดมยาอะไรอย่างพวกเนี้ย
อือหือ
เป็นความจำเป็นขั้นพื้นฐานเพราะหลายๆคนมี
ของคนที่มีอายุ สี่สิบปีขึ้น
<laughs> เยอะจังทำไมเยอะขนาดนั้นนะเธอพริกไทย
อ๋อ จ้าเออ
อ่า มาต่อ
เอามาต่อ คุณดิวว่าไง
คุณดิวว่าไงฮะ
เออคุณดิวบอกว่าไฟฉายยาดมวิกไว้ทาตอนเป็นหวัด
อืมเห็นไหมล่ะ
ถ้าของลูกก็จะมีหนังสือนิทานอ่านก่อนนอนครับผมหมอนข้างมีไว้ติดเตียงเสมอ
อืม
ถ้าของคุณภรรยาก็คือที่อุดหูไว้กันเสียงกรน คือคือคุณดิวนอนกรนแล้วคุณภรรยาต้องมีที่อุดหู
<laughs> นอนกรน เออช่วงนี้รถไฟรถแมคโครนะครับคือต้องหรือขาดไม่ได้เลยครับนะฮะหลานๆคุณพัฒน์ติดยาดมส่วนตัว
อืม
Good life, good music.
อ่าของใครฮะ
คุณครูจังค่ะที่นอนเราจะมีตุ๊กตาเยอะมากเยอะแบบครึ่งหนึ่งของที่นอน
อืม
แล้วเราก็นอนที่อีกครึ่งหนึ่งค่ะไม่ได้แล้ว
อีกครึ่งหนึ่ง <laughs> เพื่อนผมมามีที่
แล้วถ้ามีแฟนนอนด้วยทำยังไงอ่ะต้องซื้อเตียงเพิ่มเงี้ย
ซื้อเตียงเพื่อให้แฟนนอนอีกเตียงหนึ่งแบบนี้คือเพื่อนผมมามีเตียงหกฟุตใช่ไหมแบบ king size ใหญ่เลยหกฟุตนะใหญ่กว่าของผมอีกของผมห้าเอง
<laughs> อื ม อ่าฮะ อือฮึ
หกฟุตอะถามว่าทำไมนอนขนาดนั้นคนเดียวตัวก็เล็กนิดเดียวใช่ไหมบอกว่าอ๋อวางตุ๊กตา
อืม อืม
ตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยอะ
อือหือ
เบิร์ดได้ของขวัญอะไรก็เป็นตุ๊กตาตุ๊กตาของนางก็อยู่บนเตียงหมดเลย
เออใช่สมัยสาวๆฉันจะชอบกดตุ๊กตาตู้คีบตุ๊กตาเต็มหัวเตียงไปหมดเลยเป็นสิบสิบตัวเลยอ่ะ
เออ เออ โอ้ฝุ่นน่ะโอ
ฝุ่นใช่พอโตมาก็แบบว่าอ๋อไม่ได้แล้วฝุ่นแล้วเรามีลูกเล็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยต้องเคลียร์ออกหมดเลย
้ อืม ใช่
อืม
เออก็เลยไม่มีแล้วก็ไม่ชอบมีตุ๊กตาอยู่ที่เตียงด้วยเพราะฝุ่นนี่แหละคุณฟัง
อือหือใช่ก็จะพยายามจะเคลียร์ของออกอะแหละเพราะว่ามันเป็นฝุ่นนะคะยิ่งของเยอะก็ยิ่งฝุ่นเยอะ
นะฮะ ครับ อืม ใช
คุณพานุวัฒน์ค่ะบอกว่าไม่มีอะไรแตกต่างเลยครับแค่อยากได้คนนอนกอดบ้างครับอืม
่ เออ
tie-in แล้วหนึ่ง
ไทยอินหนึ่ง
นะจ๊ะความ tie-in ค่ะ
นะ ฮะ มาคุณเล่สุนทรบอกว่าสิ่งที่ต้องมีบนที่นอนผมก็คือคุณภรรยาคุณลูกสาวตุ๊กตาคุณลูกสาวประมาณสิบกว่าตัวหมอนเน่าลูกสาวผ้าเน่าลูกสาวแต่สิ่งที่ไม่มีบนนั้นก็คือตัวผมเองผมต้องมานอนข้างๆเตียงครับ
อืม เพราะว่าของของล้นเตียงมากของล้นเตียงเออลืมถามพี่หนูปาเหมือนกันของเยอะๆแบบนี้คือของที่อยู่บนเตียงแต่ตัวเราเองเนี่ยได้นอนบนเตียงหรือเปล่า
<laughs> เออเอ็นดู นอนตรงไหนนอน นอนตรงไหน
เออนอนข้างล่างแล้วปูเสื่อนอนข้างล่างคุณก้อยบอกว่าที่ต้องมีก็คือหมอนข้างค่ะขาดไม่ได้ติดมาแต่เด็กเก็บผ้าผืนหนึ่งเอาไว้คลุมหัวปิดตาพันคอสารพัดใช้
เออ อืม อืม
<laughs> เตียงโล่งๆหมอนสองใบหนึ่งหมอนข้างแล้วก็ไม่ชอบไม่มีเลยก็คือตุ๊กตาค่ะรู้สึกว่ามันอมขี้ฝุ่น
อืม เออ
อ่าใช่ใช่ใช่คุณตองหนึ่งค่ะหมอนหนุนสี่ใบหมอนข้างหนึ่งใบหมอนเล็กๆนิ่มๆไว้กอดสองใบ
อืม
ผ้าห่มสองผืนต้องมีหมอนเยอะๆรอบตัวจะได้ไม่เหงาหมุนไปทางไหนก็มีหมอนให้กอดอุ่นใจ
โอ้ อ่าโลกเดียวกับพริกไทย
อ่า ใช่ใช่
หมอนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจะพลิกท่าไหนเราต้องมีหมอนรองรับเราอยู่อ่ะ
อืมพี่ปาตอบมาแล้วว่าพี่นอนบนเตียงค่ะ
นะคะ อ๋อแต่ว่าตื่นเช้ามาทุกสิ่งที่ว่ามาก็คือตกอยู่ข้างล่างหมดเลยอย่างเงี้ย
เออ <laughs> อ๋อเราเป็นคนนอนเรียบร้อยอยู่นะ
นะฮะพี่ตุปาบอกว่าอะไรเมื่อก่อนจัดฟันพี่นอนน้ำลายไหลเปียกไปครึ่งหน้าเพราะฟันไม่สบกันพอจัดมาแล้วดีขึ้น
<laughs> เออ อืม
ไหลแค่พอเป็นคราบทางทางข้างปาก
<laughs> ก็ยังไหลอยู่แต่ว่าไม่ไม่ไม่เลอะเทอะแล้วไม่ครึ่งหน้าละ
ยังไหลอยู่ เออ เออพี่ไทยก็ดัดฟันแต่ว่าทุกวันนี้ฟันยังไม่สบกันเลยอ่ะไม่มันดีดออก
เออ <laughs> มันดีดออก
<laughs> เออมันดีดแล้วไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์
เออ เออแปลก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 นะครับ
เออ คุณวิว่าบอกว่ารักษาสุขภาพด้วยพริกไทยขอบคุณมากนะคะหัวเตียงก็จะมีหนังสือสวดมนต์เพราะไม่มีห้องพระอยู่ในห้องและที่ขาดไม่ได้ก็คือยาดมยาหม่องค่ะดมก่อนนอนชื่นใจเฮ้ยคุณ
อืม อืม อ่า เห็นไหม เออเห็นไหมมันเป็นสิ่งของขั้นพื้นฐานนะ
อืม
อย่างนี้คุณผู้ฟัง
ทุกคนเลยอ่ะ
Topic เด่นเม้นท์กระจาย สนับสนุนโดยโรงแรม วี ซี พัทยา โทโมเอะ Intensive Facial Gel โทโมเอะ Pure Vitality Beauty for Everyone
และ Grab a Bike Cafe ใน วี ซี Resident ติดมศรีปทุม